สวัสดีครับ แนะนำวิธีการเชื่อมต่อ NITA แปด RS เข้ากับ Computer นะครับ ด้วย USB Dongle ตัวนี้นะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ เอา USB Dongle วางไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเสียบนะ เอาวางไว้ก่อน ตัวเครื่องแล้วให้เราเข้าเมนูการเชื่อมต่อนิดนึงนะครับ เวลาเข้าเมนูให้กดปุ่มซ้ายขวาพร้อมกันครับ ชึบแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าเมนูแรกเลยนะครับ Connection Mode นะครับ แล้วให้กดปุ่มสแกน ปุ่มสแกนในที่นี้ก็คือปุ่มโอเคนะครับ เข้าไปเลยชึบแล้วเราก็เลือกเป็น สองจุดสี่G นะครับ ก็คืออันแรกที่มันโชว์เนี่ย กดไปเลยครับชึบอ่า มันที่ว่า success นะครับ คือเรียบร้อย อ่า ต่อไปให้เรากลับไปหน้าจอหลักนะครับ โดยการปุ่มกดปุ่มซ้ายขวาพร้อมกันจึ๊บนะมันจะเป็นหน้าหลักนะครับ เป็นหน้านี้ ให้สังเกตนะ ตรงนี้มันจะต้องเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เหมือนตัว T เนี่ย มันจริงๆ มันคือรูปคลื่นสัญญาณนะครับ อ่า จังหวะนี้เราก็เอา USB เสียบได้เลยครับ เสียบเข้าคอมไปเลยชึบรอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่เกิน ห้า วิ อ่า มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ test ยิงบาร์โค้ดเข้าคอมไปเลยครับ นี่ เรียบร้อยครับ การเชื่อมต่อเข้า Computer นะครับ ขอบคุณครับ